ตาน ไว้ ไว้ไว้
มันใกล้ไปอ่ะ
กัปตัน
ฮะ
ขวาทางนี้
ครับผม ล็อกครับเจอกันฮะล็อกครับ
เดินไปข้างหลังเดินทางนู้น
เจอร้านฮาร์ดล็อกนะ
ไอ้กลับ
กัปตันฮัลโหลร้านมาไปเจอกันร้านฮาร์ดล็อกนะครับ ไป
ไปเมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะสามคนเมื่อกี้
สูงหน่อยนะไม่ต่ำนะ เอาสูง
ขอไปพิมพ์เข้าไปเลย
ได้แล้ว สามคนเมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะ
กลับ
ต้องไหน ก่อนหลายๆแชร์หน่อย
ไปเมื่อกี้มันไม่ชัด
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้มันไม่ชัด
ครับ
อยู่ตรงกลาง
ได้ยังอีลิส
อยากดูลูก เห็นกล้องมาก็ยิ้มมาไว้ หมายถึงเขาด้วย
ฝรั่งมาฝรั่งยังมาเลย
อยากอยู่ตรงกลาง
พี่ไว้ขอถ่ายรูปด้วยครับ
ดูแลจะพลาด
อยากอยู่ตรงกลางครับ ถ่ายแล้วกันมา น้องไว้ถ่ายตรงถ่ายกับพี่หน่อย
เฮ้ยอยากได้สามคนน่ะ
ขอบคุณค่ะ
เว้ยแค่นี้มันจิบจอย
กลับเดี๋ยว
ถ่ายสามคนได้ปะ
ไหนอะ
พี่ไว้ดิ
อ๋อเหรอ
เราทำไม
มาเร็วๆ ยื่นกล้องให้เขาสิยื่นกล้องให้เขา
ครับ
เร็วๆไม่ ไม่ใช่ไม่ถ่าย
เจ๊เขาไม่หมดเข้าไปถ่าย
ครับ เด็กๆครับเดี๋ยวขอวงกว้างให้น้องหน่อยน้องหายใจไม่ออกเดี๋ยวเป็นลมก่อนไปเลยก่อนไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
พี่ไว้ยิ้มหน่อย
ใช่
Oh sorry
เดี๋ยวพี่ขอวงกว้างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายเซลฟี่กันนะ น้องเป็นลม
รูปแล้ว
ผมก็แล้วสองเครื่องสองเครื่องสองเครื่องให้ถ่ายทุกคน
เหลือกล้องฮะ
เออใช่กูรู้สึก
ครับ
ยิงรัวฮะ
เฮ้ยไม่เห็น
ฉันเจอทุกคนตลอด ทุกคน
ฮะ ไปแล้ว
เดี๋ยวขอฝั่งนี้ครับถ่ายรูปฝั่งนี้เนาะจะได้ไม่ โอเค กัปตันไว้อย่าหน้านี้เดี๋ยวมา ขอฝั่งเดียวนะไม่ได้ไม่เดี๋ยวให้น้องหมุนหมุนแต่ว่าเว้นช่องไฟก่อนนิดนึงนะ โอเค ช่องกลางนะ
ยังหัวอ้วนแน่เลย
โอเคเว้นให้น้องหน่อยนะครับไว้
กัปตันยิ้มหน่อย
มันไว้มึง
กัปตัน พี่ไว้เซลฟี่หน่อย สองคนเลยสองคนเลย
ครับ
ตารางเรียนด้วย
กลับไว้ขอสองคน ตา เอาสองคนเลยอ่ะ
มันค้างอีกแล้ว
หันมา หันมาหันมา
คือรู้ไม่สวยอ่ะ กัปตัน
กับตัน
งงนะเนี่ย
กัปตันกับไว้หน่อยนะ
นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ไม่สองคนเอาสองคน
หมุนกล้องก่อน
เอาไปถ่ายคู่กันเองสองคน ไปถ่ายคู่กันนะ
ไว้ เออ
เห็น
สองคนได้ไหมครับ
ทำไมทำร้ายไว้อ่ะ อะไรทำไมกัปตันทำร้ายอ่ะ
ได้เหรอ ทำงาน
ใหญ่ได้แบบนี้
หายอาร์ตกูดิ หายอาร์ตให้กูหน่อย
จะรอดอะไรอ่ะกดไม่ถูก
นั่นแหละ
พี่จิ๊บ
หายอาร์ตให้หน่อย รู้ก็ถึงถามว่าหายอาร์ตให้หน่อย
ครับสู้ไว้ โอเค
ครับเอาสูงสูงเอาสูงสูง ครับ
สองคนเลย
คนไหน
เจออาร์ตปะ
ไม่เจอเว้ย
กูก็ไม่เจออ่ะทำไมดีอ่ะ
ไม่ละ ไม่รู้ละ
ดูมันนั่งดิ บอกเร็วมาดิ
พี่ไว้พี่ไว้
พี่ไว้เอาสองคนต่ำ
ต่ำๆนะ
เรียกมันมานี่
มันไม่สบาย
ให้มันมาปลดล็อกก่อนเลย
ไม่เห็นเหนียง
อะไร
สองคนเลยครับ
น่าจะมี
ครับ